ภาวะแบบนี้ นี่นะฮะ เบื้องต้นทางด้านของปาเนี่ยก็เลยวิงวอนของหลวงตาเจริญครับ
แม่หมดกำลังใจพูดไม่ออกนะ
โอ้ใจเย็นๆ รู้สึกยังไงตำรวจสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้
รู้สึกดีใจค่ะ
อยากฝากอะไรไปถึงคนร้ายที่ยังหลบหนีอยู่ครับ
แรงของเขา
ครับ ลูกสาวคนนี้อุปนิสัยเขาเป็นยังไงบ้างครับ
นิสัยดีกับพี่กับน้อง
ดี
ไม่เคย
อันนี้มารอนานยัง
พัก นานแล้วค่ะ
โอ้ใจเย็น
พัก
กำลังเดินทางมา เจ้าที่แจ้งว่าจะถึงกี่โมงครับ
ยังไม่ทราบ
ถึง5 ทุ่ม แล้วจะนำศพไป
ไปทำ
สระแก้วอะฮะ บ้านเกิด
เองอะรักกับครอบครัวเขาต้องเสีย
ครับ
หลังจากพบศพลูกในตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไปอะเขาจะอยู่กันยังไง
รู้สึกเสียใจมากครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของผม
มันทำเพื่ออะไรเพื่อความสะใจใช่ไหม
ครับ ถ้าทำกับครอบครัวของเขาบ้างเขาจะรู้สึกยังไงครับ
สิ่งที่เขาทำอ่ะเขาเห็นไหมว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง
คือในตอนนี้พี่
ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง
อยากจะพูดอะไรถึงคนที่ทำในส่วนเรื่องตรงนี้บ้าง
ครับคนที่ทำยังไงก็ได้รับกรรม
เราเห็นภาษีภาษาใช่ไหมถึงคิดว่าจะทำอะไรแล้วอ่ะตายแล้วไม่มีใครเข้ามาช่วยได้อะ
ที่เขาทำไว้เหมือนลูกผมเหมือนกันครับ
ลูกเคยเล่าอะไรให้ฟังไหมคะว่ามีความขัดแย้งอะไรกับใครอะค่ะ
เราอยากจะฝากว่าเราไม่อยากให้ประกันตัว คนชั่วๆมันต้องได้รับกรรมสิคะ
ก็ไม่มีประเด็นเดียวครับมีเรื่องนี้เรื่องเดียวครับเรื่องที่ว่าทะเลาะกับแฟนเขาชื่อคนที่เขา
พวกเราไปทำอะไรให้มันบ้านเราไปทำอะไรให้มัน การเป็นทอมไม่ได้มาบอ
ชื่อดาวเนี่ยครับ
สาเหตุเดียว
กว่ามันเป็นคนชั่วนะ
ครับ
มันเป็นเด็กดี
คิดว่าเป็นสาเหตุมีสาเหตุเดียว
คิดว่าผมว่ามีสาเหตุเดียวครับที่ทำให้ลูกผมเสียชีวิตครับ
มันทำมาหากินมันเลี้ยงครอบครัวมัน ทำไมต้องมาทำกับมันแบบนี้
ก่อนที่น้องเขาจะหายไปเคยมีเหตุการณ์อะไร
เอามัน ใจดีกูจะเอามันให้ตายไปเบิด ไหน มันตายป้า
หญิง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 ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนะอย่าเห็นแม่แบบนี้ อีหลาอย่าเห็นแม่แบบนี้เด้อเด้อแม่กำลังอ่อนแอนะลูก
แม่อ่อนแอเดี๋ยวแม่
หนูอย่าเห็นแม่แบบนี้ หญิงหญิงอย่าเห็นแม่นะลูก
หน่อยโทรไปหาแม่ใหญ่
บ่ได้นะ
แม่ใหญ่
น้าน้อยโทรไปบอกแม่ใหญ่ดิ
แม่ใหญ่จุดธูปบอกเร็วๆป้ามีกระดาษไหม
หญิงหญิง
หลานมีกระดาษบ่
ไอ้ หนู หนูทูบอยู่ใสลูก
จะพับ
ทูบอยู่ใส
นี่
หญิง
เอาเสือออกตัวหนึ่งเอาเสือออกตัวหนึ่งไง
หญิงอย่าเห็นแม่นะลูกบ่ดีนะลูกบ่เอานะ
อีหน่อยก็เลยบ่ตัด จะห่อให้
หนูอย่าเฮ็ดแม่แบบนี้ลูกอย่าเฮ็ดแม่แบบนี้นะ
ไงอย่าบังลูกอย่าบังหญิง
กูสิฆ่ามันมันเฮ็ดกูน่ะมันผู้ใดมันเฮ็ดกู
ห้าม อย่า อย่าลูกอย่าอย่าน้องหญิงอย่านะลูก
ไง
มันเฮ็ดกูนะกูสิฆ่ามัน
เออหญิงอย่าลูกหญิงหญิงอย่าเฮ็ดแม่นะลูกบ่ดีลูกบ่เอาบ่เอาบ่เอานะ
สาว
สาวโทรหาแม่ใหญ่ลูก
ไง ไงตั้งสติไง
ไอ้หญิงมันมาหาแม่ มันห่วงแม่
หญิงเอ้ยอย่ามานี่แม่เด้อลูกเด้อออกจากอันนี้ซะลูกอย่ามาเห็ดแม่แบบนี้บ่เอาลูก เออกลับบ้านเฮาเด้อเด้อเดี๋ยวหน้าสิพาอยากอายเพิ่นเด้ลูก
เพิ่นซอยแล้วเนี่ยเพิ่นมาซอยเบิดทุกคนแล้วเนี่ย
เออเพิ่นซอยนี่เห็นบ่เพิ่นมาซอยทุกคนนั่นล่ะลูกเพิ่นมาทุกซอง
ดีใจอยู่บนซอยนี่ดีใจ
เออนั่นล่ะลูกเพิ่นนั่น
แต่ว่าแค้นก็บอกมันมาเฮ็ดนำมันแค้น
เอ อ
มันได้รับกรรมแล้ว
น่าเข้าใจลูกน่าเข้าใจน่าซอยหนูเต็มที่เพิ่นกับทุกคนนี่เพิ่นซอยเต็มที่แล้วลูก
มันได้รับกรรมแล้ว เพิ่นก็มาซอยแล้วเนี่ย
หนูออกจากแม่เด้อเด้ออย่ามาเฮ็ดแม่แบบนี้บ่ดีลูกนะลูกนะไปออกไปเดี๋ยวน่าสิไปเอาหนูกลับบ้านมื้ออื่นเด้อเด้อ ไปอันนี้ลูกนั่งนะไป มากันนาเด้อเด้ออย่าไปเฮ็ดแม่แบบนั้นนะแม่อ่อนแออยู่ได้ลูก อย่าไปเฮ็ดแม่เด้อเด้อ
แข็งนะ แม่ต้องแข็งนะ
เก่ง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 เพื่อแม่เก่งเก่งเพื่อแม่
แข็งนะ นะ
เอาคุณพี่อนุญาตเนี่ย เราไกลเรายังขออนุญาตเลย
เอาไปก่อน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 
มาวันที่หมาย พระนคร0119
เอวกับพ่อใหญ่นะ ใจแข็งๆตั้งสติไปได้ แม่จะเอาหนูกลับบ้านนะลูกเด้อ ทำไมกระโดดไล่กันหนูแท้ มันบ่แม่นคนมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน แค่เล็กน้อยผู้หญิงคนเดียวมันยังเฮ็ดได้ คนพ่อคนแม่มึงไม่ลูกไม่หลานกันบ่
เหตุท้องที่ใด 293เมื่อวันที่ ซอยธรรมระ4ผู้ได้รับบาดเจ็บอีก2รายเหตุ2
เราต้องการพักก่อนที่หลัง